ที่นี่สินะที่เขาบอกว่าเปิดรับสมัครงานอะไปดีกว่า <laughs> อ้าวสวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าต้องการช่วยอะไรหรอครับ คือผมอยากจะรับสมัครงานน่ะ รับสมัครงานเหรอครับ อืม บอสมีคนอยากสมัครงานน่ะ ให้เขาเข้ามา ไหนคุณลองเล่าประสบการณ์การขับรถของคุณให้เราฟังหน่อยพอดีเราต้องการคนที่ขับรถเป็นน่ะ ก็เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเมื่อ2 วันก่อนนั้น ผมได้ขับรถน่ะชนเสาไฟฟ้าข้างทางไปประมาณ50ต้น และก่อนหน้านั้นอีกผมก็ได้ขับรถปาดถังขยะไปประมาณ50ถัง และก่อนหน้านั้นอีกผมก็ได้ขับรถคนตุยประมาณ5คน ก่อนหน้านั้นอีกผมก็ได้ขับรถชนต้นไม้จนกระเด็นตกข้างคลองไม่ใช่รถนะ ผมนี่แหละตกคลองเลย คุณแม่งเฟี้ยวว่ะผมจ้างคุณเลยพรุ่งนี้ทำงานได้โอเคนะคุณ
Beautiful.
กูคือสายสีเคยมีเกี้ยว ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวหน้าเซเว่นถ้าหากว่ามึงหิวตอนเย็น แวะมาอุดหนุนกูได้เลย แต่ข่อยไม่หลับเด้อหลับแซ่บๆอะเอาบอ
ที่เปลี่ยนไปแล้วครับ ผมกล้าเป็นคนทำอาหาร เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะกระทะ
เฉาก๊วยชากังราว
นี่ไงครับ ที่ทำให้การทำอาหารเป็นเรื่องยากและทำให้ผมรักการทำอาหาร อย่างที่ทราบกันดีครับว่า จะเป็นแบบ
มะม่วงข้างบ้าน
วูดี้ไม่กล้าใช้กระทะแบบ
มะม่วงข้างบ้าน
เพราะอาจมีสาร
น้ำมันหอย
ค้างและเป็นอันตรายได้ดีแน่ถ้าใช้กระทะแบบ
มะม่วงข้างบ้าน
ที่บ้าน จากกระแสของกระทะ
เฉาก๊วยชากังราว
ที่โด่งดังและได้รับการตอบรับที่ดีมาก รุ่น เหนือกว่าด้วยนวัตกรรมกระทะเคลือบโค้งและชั้นต่างๆ ร่วม ด้วยเทคโนโลยี
กวางตุ้ง
และไทเทเนียม
ที่แตก
วูดี้รับรองครับว่าถ้าใช้แล้วจะใจอย่างแน่นอนครับ อาหารจะติดกระทะมากกว่าเดิม 300%ดังนั้นต้องใช้น้ำมันอีกต่อไป แม้จะเจอคราบหนักแค่ไหนก็เช็ดออกไม่ง่ายแบบนี้เลยครับ และเขาบอกว่ารุ่นนี้กระจายความร้อนได้ดี วูดดี้รู้สึกเหลือเชื่อมาก แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับการทำอาหารไม่จริงครับ ซึ่งบอกเลยว่านวัตกรรมระดับนี้วูดดี้ถือว่าถูกมากๆ 3,999 พร้อมรับตะหลิว
PogChamp.
มูลค่า 900 บาทฟรี ทุกกล่อง โทรเลยครับ 00106 3111 หรือ 06606 6 6 ครับ